โรงเรียนคุณณัฐกรเดือยพิมพ์ค่ะดรัมเมเยอร์ผู้ถือปักธงโรงเรียนค่ะนาย พีรพลศรีสุธรรมนะคะผู้ถือปานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ เด็กชายบุรพารุ่งภาษาเด็กหญิงเพ็ญพิชาโถแพงจันทร์เด็กหญิงกันติ นางสาวจันทิดาพันโพ นางเด็กหญิงกัญญารัตน์ไทยคำนามและนางสาวละภาขวัญโถปาคำสีธงประจำโรงเรียนนะคะสีแสดดำค่ะจำนวนนักเรียนทั้งขบวน100 คนค่ะ ต่อด้วยขบวนธงทิวนะคะ และต่อด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ผู้ถือ ป้ายนะคะ
ขออ่านหน่อยได้ไหมป้าย
ได้ค่ะ
เรื่องเรียน
ไม่รุ่ง
ไม่ค่อยรุ่ง
เลยมุ่งด้านกีฬาฐานดุลนางสาวพัชริดาโสชาลีนางสาวทิชานันท์ไทยรัตน์นางสาวปริดาโสแวงจันทร์นางสาวธนรัตน์ชาญเพชรานางสาวปริยพัฒน์พุทธศาสตร์นางสาวรุ่งตะวันโจรไลดาค่ะ
ลำดับต่อไปเป็น
ทองถิ่นเด็กหญิงสาริสากุดวงแก้วธงโรงเรียนนะคะสีฟ้าแดงจำนวนนักเรียนทั้งหมด115 คนค่ะ
115 คนน่าจะมาหมดเนาะคุณครูปิยมาศวันนี้
คิดว่าอย่างนั้นถ้าเทียบอัตราส่วน นะคะ ต่อไปนะคะขบวนที่12นะคะ เด็กหญิงชนนิพาแก่นการเด็กหญิงม่านแก้วบัวศรีกาเด็กหญิงวริศราศรีหาเดช ธงโรงเรียนค่ะสีม่วงเหลืองนะคะจำนวนนักเรียนทั้งหมด54 คน
54 คนปิดท้ายด้วยผู้ฝึกซ้อมนักกีฬา
โอ้ นะคะ
จำนวนกี่คนครับเนี่ยผู้ฝึกซ้อมนักกีฬา
นะคะ4 ท่านด้วยกันนะคะ
ขบวนต่อไปเนาะเป็นขบวนที่13เป็นขบวนพาเหรด
เมนรุตนะคะดรัมเมเยอร์ เด็กชายธันวาศรีมุกดาค่ะเด็กหญิงตรีชดาอุปราเด็กหญิงนาริศราพรศรีมุกดาเด็กหญิงตวงพรดาบพิมศรีและเด็กหญิงอารยาจำวงลา จำวงฟุกขอโทษค่ะ
เป็นมัสคอตเพื่อต่อต้านยาเสพติดด้วยเนาะอาจารย์ปิยมาศเนาะ
ใช่ค่ะ
รักท้องถิ่นรักชาติเป็นคนฉลาดไม่เป็นทาสยาเสพติด
ดีมากเลยนะคะวัยรุ่นยุคใหม่ต้องห่างไกลยาเสพติดค่ะ
น่าสนใจเนาะหมวกที่อยู่บนหัวเนี่ย
ค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะขบวนของ โรงเรียนบ้านกุดแฮดนะคะวัฒนราชดุล
เรามาลุ้นกันว่าจะปิดท้ายด้วยผู้ฝึกซ้อมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ดูแล้วน่าจะมีผู้ฝึกซ้อมปิดท้าย
นะคะ
นึกว่าจะเป็นคุณครูสรารัตน์ไม่ใช่นะฮะคุณครูสรารัตน์อยู่ไหนเอ่ยตอนนี้
ต่อด้วยค่ะ ขบวนสุดท้ายใช่ไหมคะขบวนนี้นะคะ
ใช่ ขบวนสุด
เด็กหญิงจัญญาพรน้อยจันวงศ์นะคะและเด็กหญิงจุฑามาศสมบูรณ์ค่ะ นะคะ ธงโรงเรียนนะคะ เด็กหญิงนภัสสรนามมันทะนะคะดรัมเมเยอร์ค่ะ เด็กหญิงจรินทยานะคะ แสงเมืองและเด็กหญิงเขมจิราแสงชัยค่ะธงโรงเรียนนะคะ สีชมพูเหลืองนะคะ